นะครับ ครูฝึกเรากำลังถือปืนไว้ให้ ป๋าเติงนะครับป๋าเติงก็รับมานะครับ ก๊อก26นะครับป๋าเติงบอกว่าครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ขอลองหน่อยนะครับ
ครับ3 นิ้วเท่ากับกระบี่คู่ใจนะครับ
ลากมาเรื่อยๆจะอุ้ย
ลากมาเรื่อย
ลากมาเรื่อยๆบ่คือบ่คือค่อยๆลากมาค่อยๆแตะลากมาเรื่อย
ๆลากมาเรื่อยๆจัดสูนน่าน
ๆค่อยๆลากมา
ค่อยลากมา
อย่าขยำ ปืนแตกทุกนัดอย่าขยำ ค่อยๆลาก โอเคสวยเอา
สวยเหลือนัดหนึ่งยิงเป่าได้เลือกเอา
เป่าเล็กเป่ายังเดี๋ยวเอารถ
นั่นมันต่างกันไหมมันต่างกันไหม